สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KOMNA Channel ครับ สิบ อันดับผู้ทนมือทนตีนในวันพีช <laughs> ทนมือทนตีนมากครับ แต่ละคนที่ผมหามานะครับ แบบว่าอึดสุดๆนะฮะโดนซ้อมนะเรียกได้ว่าบางตัวเนี่ยถูกเล่นงานจนปางตายก็มีนะแต่มันก็ยังไม่ตายนะ แต่สำหรับบางตัวที่ตายไปแล้วก็มีนะ แต่คือไอตัวที่มันตายไปเนี่ยก่อนที่มันจะตายนี่คือมันก็โดนเล่นงานแบบหนักหนาสาหัสเหมือนกันนะครับ กว่าจะตายได้ครับ ก็เรียกว่าทนมือทนตีนจนวินาทีสุดท้ายอะไรประมาณนั้นนะ เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับไม่ต้องมา intro หรืออารัมภบทนานนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า สิบ อันดับมีใครกันบ้างครับ อันดับที่ สิบ เลยนะครับ ผมขอเริ่มต้นด้วยโปรโตกัส ดี เอส นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครที่ตายไปแล้วนะ แต่ผมก็ยังชื่นชอบในความอึดทนมือทนเท้าแล้วก็ความห้าวเป้งของโปรโตกัส ดี เอส ตัวนี้ครับเริ่มต้นด้วยการโปรโตกัส ดี เอส เนี่ยออกทะเลก่อนลูฟี่นะครับสามปีครับความห้าวเป้งของเอสเลยครับพอเขาออกจากทะเลได้ไม่ทันไรครับก็สร้างชื่อเสียงให้สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นแกลนไลน์ครับจนถูกฝ่ายรัฐบาลโลกนั้นชักชวนให้มาเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับแต่ว่าตัวเอสนั้นปฏิเสธไปครับเท่านั้นยังไม่พอครับยังโชว์ความสดความเก๋าด้วยการไปทักทายสี่จักรพรรดิแชงคูดนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นผู้มีพระคุณเคยช่วยลูฟี่เอาไว้ครับก็เลยอยากจะมาเจอหน้าเพื่อกล่าวคำขอบคุณกันสักเล็กน้อยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าเพิ่งออกทะเลได้ไม่ทันไรจะกล้าเผชิญหน้ากับสี่จักรพรรดิแล้วนะคือโดยปกติแล้วเนี่ยสี่จักรพรรดิครับเป็นสิ่งที่โจรสลัดหน้าใหม่ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่ตัวนี้ครับเดินหน้าไปทักทายเขาซะอย่างนั้นนะต่อมาโปรตุเกสดีเอก็ยังไม่ลดละความห้าวเป้งของตัวเองครับต้องการจะไปเด็ดหัวหนวดขาวนะครับจะไปท้าสู้จะไปท้าตีท้าต่อยกับหนวดขาวนะครับแต่ว่าตัวเอสนั้นยังไม่ทันจะได้เจอหนวดขาวครับก็ต้องมาเผชิญหน้ากับจินเบก่อนครับสุภาพบุรุษแห่งท้องทะเลฮะโดยสาเหตุที่จินเบต้องมาขัดขวางนี่เขามองว่าตัวเอสนั้นอันตรายเกินไปครับจะไปให้เจอหนวดขาวอย่างนั้นเนี่ยยอมไม่ได้อยู่แล้วนะฮะเพราะตัวจินเบเองเนี่ยยังไงก็เข้าข้างฝ่ายหนวดขาวนะครับก็เลยต้องมาสู้กับเอสนะครับต้องมาสกัดเอสไว้ก่อนครับโดยการต่อสู้ของทั้งสองคนนี้ต้องยอมรับครับว่าฮารุโหดมากครับต่อสู้กันมาห้าวันนะครับไม่รู้ผลแพ้ชนะกันนะครับคนอะไรครับต่อสู้กันมาห้าวันนะข้าวเคอไม่กินไม่หลับไม่นอนกันหรือยังไงครับเอสฮะหลังจากนั้นไม่ทันไรครับหนวดขาวก็ปรากฏตัวขึ้นมาครับแล้วเอก็ต้องเผชิญหน้าต่อสู้กับหนวดขาวในสภาพที่ตัวเองนั้นล่อแร่นะเพราะว่าต่อสู้กับจินเบมาห้าวันแล้วก็ต้องมาเจอกับหนวดขาวในสภาพแบบนั้นอีกนะครับสุดท้ายก็โดนหนวดขาวเล่นงานไปนะครับพอโดนหนวดขาวเล่นงานไปแล้วครับตัวเอสนั้นก็ถูกจับไปอยู่บนเรือของหนวดขาวนะครับตัวเอสนั้นก็ยังไม่ลดละความพยายามที่จะเด็ดหัวหนวดขาวนะครับพยายามที่จะลอบฆ่าหนวดขาวเนี่ยร่วมร้อยครั้งนะแต่ก็ถูกหนวดขาวนั้นเล่นงานกลับมาตลอดครับ ต้องบอกเลยครับว่าเฮียหนวดขาวแกเนี่ยของก็ดีจริงๆนะขนาดฝีมือระดับเอสเนี่ยลอบฆ่าหลายครั้งยังทำอะไรหนวดขาวไม่ได้เลยนะนี่ก็คืออันดับที่สิบนะผมชื่นชอบในการที่ตัวเขาเองเนี่ย ต่อสู้กับจินเบมาแบบโอ้โหห้าวันเต็มๆนะครับแล้วก็ยังมาต่อสู้กับหนวดขาวต่อนะครับก็ไม่รู้นะครับว่าไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนครับต่อสู้กันเป็นระยะเวลาติดต่อกันขนาดนั้นนะเอาอันดับที่สิบไปเลยนะครับสำหรับเอสครับอันดับที่เก้าครับเป็นของคุณลุงหนวดขาวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้คุณลุงหนวดขาวเนี่ยอยู่อันดับที่เหนือกว่านี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณลุงแกตายไปแล้วนะก็ต้องหล่นมาอยู่ในอันดับที่เก้านะฮะถ้าจะพูดถึงความอึดความถึกความทนมือทนตีนของคุณลุงหนวดขาวเนี่ยก็ต้องกล่าวถึงในภาคสงครามมารินฟอร์ดนะครับที่เราได้เห็นฝีมือของคุณลุงแกเต็มๆนะแล้วเราก็ได้เห็นถึงความอึดถึกทนของระดับสี่จักรพรรดิด้วยครับก่อนที่จะเข้าศึกสงครามมารินฟอร์ดครับตอนเดิมของหนวดขาวแกดีก็สภาพร่างกายของคุณลุงหนวดขาวแกแต่เดิมเนี่ยก็สภาพล่อแร่แบบว่าต้องมีสายระยงระยางเต็มตัวเพื่อช่วยยืดอายุของหนวดขาวอยู่แล้วนะครับแต่ก็ยังฝืนสังขารในสภาพนั้นนะมาต่อสู้ในสงครามมารินฟอร์ดครับดอกแรกเลยครับคือการโดนสแควโดนั้นใช้ดาบใหญ่ปักเข้าไปกลางอกฮะแทงเข้าไปที่หน้าอกทะลุเข้าไปกลางหลังเลยทีเดียวครับถือเป็นแผลใหญ่มากๆครับแต่คุณลุงหนวดขาวเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ได้สะทกสะท้านอะไรกับแผลนี้เลยนะฮะไหนจะยังโดนเลเซอร์ของคิซารุเข้าไปเต็มๆอีกนะฮะและที่สำคัญเลยครับคือการที่หนวดขาวนั้นเผชิญหน้ากับซาคาซึกิหรือพลเรือเอกอาคาอินุในเวลานั้นนะครับต่อสู้กันอย่างเมามันครับในภาคสงครามมารินฟอร์ดครับต้องบอกว่าคุณลุงหนวดขาวเนี่ยโดนเยอะจริงๆครับโดนทั้งหมัดแมกมาของอาคาอินุนะครับแล้วก็โดนเหล่าทหารเรือนี่ครับระดมยิงใส่ระดมแทงครับโดนนี่พรุนไปทางล่างเลยนะครับแต่คุณลุงหนวดขาวแกยังอึดจริงฮะยังมีการตอบโต้ยังมีการต่อสู้แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับมารินฟอร์ดได้อย่างเยอะอยู่เลยฮะและที่เป็นทีเด็ดเลยคือในตอนที่หนวดขาวนั้นต่อสู้กับอาคาอินุครับคือโดนอาคาอินุเนี่ยซัดหมัดแมกมาเล่นซะหน้าหายไปซีกหนึ่งเลยครับคนอะไรครับหน้าหายไปซีกหนึ่งแล้วครับสมองน่าจะหายไปซีกนึงแล้วเนี่ยแต่มันยังต่อสู้ได้อยู่เลย ยังต่อสู้ได้ทั้งสภาพอย่างนั้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยหนวดขาวก็ต้องมาตายด้วยน้ำมือของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับระดมยิงระดมแทงจนเรียกได้ว่าร่างกายของหนวดขาวเนี่ยพรุนเป็นรังผึ้งเลยนะฮะและการตายเท่ๆอย่างคุณลุงหนวดขาวนะครับก็ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของวันพีชนะครับว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่โหดสัตว์รัสเซียมากครับรอยแผลที่ได้จากการตายของเขานะครับโดนรอยดาบจากการต่อสู้ในสงครามมารินฟอร์ดครั้งนี้นะครับสองร้อยหกสิบเจ็ดแผลครับถูกกระสุนยิงอีกหนึ่งร้อยห้าสิบสองนัดครับโดนกระสุนปืนใหญ่อีกสี่สิบหกนัดนะ โหดโคตร โดนคิดดูครับลองคิดตามนะครับโดนฟันสองร้อยหกสิบเจ็ดแผลนะครับมันเป็นคนหรือเปล่าวะเนี่ยถูกยิงอีกหนึ่งร้อยห้าสิบสองนัดฮะกระสุนมันไปอยู่ไหนหมด นะครับแล้วก็โดนปืนใหญ่อีกห้าสิบหกนัดครับแม่เจ้าครับมันจะอึดอะไรขนาดนั้นครับกว่าจะตายได้ทั้งทีนะตายยากตายเย็นจริงๆนะแต่ที่ perfect เลยสำหรับหนวดขาวคือไม่มีบาดแผลกลางหลังเลยแม้แต่แผลเดียวครับแสดงว่าหนวดขาวเนี่ยไม่เคยหลบหนีคู่ต่อสู้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะฮะ เผชิญหน้าจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตฮะเอาอันดับที่เก้าไปเลยนะครับสำหรับคุณลุงหนวดขาวนะครับอันดับที่แปดครับเป็นของล็อบรุจินะครับสำหรับตัวล็อบรุจิครับความอึดความทนมือทนเท้าหรือว่าความโหดเหี้ยมเกรียมของล็อบรุจินี้ผมก็ชอบมากๆนะแต่ดูแล้วเนี่ยโดยรวมของ character ของตัวล็อบรุจิเนี่ยไม่น่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลโลกนะครับนิสัยใจคอของมันแบบนี้ครับเอามันไปอยู่ฝ่ายโจรสลัดก็ได้นะเพราะมันโหดจริงๆฮะวีรกรรมของล็อบรุจิที่ทำให้รัฐบาลโลกนั้นต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ครับคือตอนที่เขานั้นอายุสิบสามปีครับคือตอนที่เขาอายุ สิบสาม ปีครับมีกลุ่มโจรสลัดนี่ครับเรียกร้องบัลลังก์เพื่อแลกเปลี่ยนกับชีวิตของตัวประกันในราชอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งนะฮะโดยในครั้งนั้นครับราชอาณาจักรนั้นคำนึงถึงตัวประกันครับแล้วก็เกือบที่จะทำตามข้อตกลงของโจรสลัดครับจนกระทั่งรัฐบาลโลกเนี่ยต้องส่งเด็กหนุ่มคนหนึ่งเพื่อมาคลี่คลายปัญหานี้ครับแต่วิธีการที่เด็กหนุ่มคนนี้มันคลี่คลายปัญหาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะผิดแปลกพิสดารไปนิดนึงครับเพราะว่าไอ้หมอนี่ครับมันเลือกที่จะฆ่าทหารที่เป็นตัวประกันอยู่ทั้งห้าร้อยคนทิ้งตายเรียบหมดเลยฮะทำให้พวกโจรสลัดนั้นโกรธมากครับแล้วก็ระดมยิงปืนใหญ่ใส่เด็กหนุ่มคนนั้นนะและเด็กหนุ่มคนนั้นก็ได้จัดการเด็ดหัวของกัปตันโจรสลัดในครั้งนั้นครับและเรื่องทุกอย่างก็จบลงฮะและเด็กคนนั้นก็คือล็อบรุจินะครับในการที่ล็อบรุจิในวัยสิบสามขวบเนี่ยถูกระดมยิงปืนใหญ่เนี่ยคือแทบไม่ได้สะทกสะท้านเลยนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นเพียงแค่รอยแผลเป็นของกระสุนอยู่ด้านหลังห้าจุดนะครับถูกยิงปืนใหญ่มึงเป็นแค่แผลเป็นเนี่ยนะ <laughs> และอายุสิบสามปีด้วยอายุสิบสามขวบโดนยิงขนาดนั้นไม่เป็นอะไรเลยหรือยังไงครับอันนี้แหละครับที่ผมรู้สึกว่ามันจะเวอร์อะไรขนาดนั้นครับโดนยิงปืนใหญ่ไม่ตายด้วยนะฮะเป็นแค่แผลเป็นนะครับกับอายุสิบสามขวบของล็อบรุจิฮะเอาอันดับแปดไปครอบครองทันทีฮะอันดับที่เจ็ดครับเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับชอบในความ ทนมือทนเท้าแล้วก็ตายยากตายเย็นของมันนี่นะเก็กโคโมเรียครับในตอนที่เผชิญหน้ากับลูฟี่ครับโดนลูฟี่ในร่าง Nightmare ครับลูฟี่ Nightmare ครับคือไอตอนลูฟี่ที่รวมเงาเข้าไปหนึ่งร้อยตัวนะครับร่างนั้นโหดมากครับลูฟี่ Nightmare เล่นงานทั้งเก็กโคโมเรียแล้วก็เล่นงานทั้งออสนะครับเล่นซาหมอบจุกกันไปทั้งคู่เลยนะครับแต่ตัวเก็กโคโมเรียมันก็ยังไม่เป็นอะไรนะฮะมันก็ยังอึดแล้วก็ยังมาต่อสู้ต่อได้นะครับแต่สุดท้ายก็ถูกลูฟี่จัดการไปในท้ายที่สุดครับต่อมาในภาคของสงครามมารินฟอร์ดครับก็โดนเล่นงานหนักหนาสาหัสเหมือนกันครับเพราะในครั้งนั้นครับดูเหมือนว่าเก็กโคโมเรียเนี่ยจะอ่อนแอเกินไปแล้วสำหรับตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับก็เลยถูกสั่งเก็บครับโดยมีตัวโดฟามิงโกนะครับพร้อมกับกองทัพแปซิฟิต้านะครับเล่นงานเก็กโคโมเรียอยู่ครับซึ่งเก็กโคโมเรียนี่ก็เกือบตายด้วยเหมือนกันนะครับแต่ด้วยความอึดของมันครับไม่ใช่ว่าจะตายอะไรง่ายๆครับบวกกับการที่ว่าน่าจะถูกตัวอัพซาลอมนะครับมาช่วยครับก็ทำให้ตัวเก็กโคโมเรียเนี่ยล่องหนหายตัวไปจากบริเวณนั้นทันทีครับก็เลยรอดเนื้อมือจากโดฟามิงโกมาได้นะฮะด้วยความอึดตายยากตายเย็นของเก็กโคโมเรียในระดับนี้นะครับก็เอาอันดับเจ็ดไปเลยนะฮะอันดับที่หกครับอดีตพลเรือเอก อาโอคิยินะครับไม่ใช่ว่าระดับ อาโอคิยิเนี่ยจะเก่งในเรื่องการต่อสู้อย่างเดียวนะครับ จะเก่งในเรื่องพละกำลังการโจมตีอย่างเดียวความสามารถในการโจมตีหรือว่าทำลายคู่ต่อสู้อย่างเดียวนะครับความอึดความถึกความทนมือทนเท้าเนี่ยก็ต้องเป็นของคู่กันกับคนที่มีฝีมือระดับนี้ด้วยเหมือนกันครับโดยวีรกรรมของ อาโอคิยิครับเขาเคยทะเลาะกับอาคาอินุครับในเรื่องของการขัดแย้งคนที่จะรับตำแหน่งจอมพลเรือคนใหม่คนต่อไปนะครับคุยกันไม่รู้เรื่องครับมาต่อสู้กันนะฮะแล้วในการต่อสู้ครั้งนั้นครับก็กินเวลากว่าสิบวันครับจนสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งโลกครับกับการต่อสู้ของสองคนนี้ครับและสุดท้ายครับ อาโอคิยินั้นก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับอาคาอินุไปในที่สุดครับและในการพ่ายแพ้ครั้งนี้ครับไม่ใช่ว่าแพ้อย่างเดียวครับเสียขาไปข้างหนึ่งด้วยฮะแต่ถึงกระนั้นก็ตามทีครับ อาโอคิยินั้นก็ยังไม่ตายครับคิดดูเลยครับคือคนที่แบบว่ามันต่อสู้กันมาสิบวันนะฮะ มันต้องอึดขนาดไหนครับคือต้องมีกันแบบแลกหมัดแลกพลังแบบใส่กันยับนะฮะอีกคนนึงก็มีพลังแมกมาอีกคนนึงก็มีพลังเยือกแข็งนะครับต่อสู้กันมันหยดติ๋งเลยนะฮะเอาอันดับหกไปครอบครองนะครับสำหรับ อาโอคิยิครับอันดับที่ห้าครับโรโรโนอาโซโลครับตัวนี้ก็เรียกได้ว่า บี skill เพื่อนพระเอกอยู่นะเพราะว่า อึดจริงๆครับแล้วก็เฉียดเป็นเฉียดตายมาบ้างแล้วนะครับครั้งแรกเลยครับในตอนที่โรโรโนอาโซโลเนี่ยเผชิญกับนักดาบอันดับหนึ่งของโลกครับชายตาเหี่ยวฮะฟันชายตาเหี่ยวโจมตีชายตาเหี่ยวอย่างหนักนะครับแต่ทำอะไรเขาไม่ได้เลยครับแถมชายตาเหี่ยวเนี่ยใช้ดาบเพียงกระจิ๋วเดียวด้วยนะครับในการต่อสู้กับโซโลครับฝีมือมันห่างกันมากจริงๆครับในครั้งนั้นนะครับแถมในตอนท้ายครับโซโลก็โดนไอ้มีดจิ๋วๆอันเล็กๆนี่นะครับปักเข้าไปที่กลางอกครับและต่อมาครับเพื่อเป็นการให้เกียรติโซโลครับตาเหี่ยวก็ได้ใช้ดาบใหญ่ของตัวเองนะครับและสุดท้ายโซโลก็ยังโดนฟันอยู่ดีนะครับฟันเข้าไปกลางหน้าอกของโซโลเลยนะครับแผลใหญ่มากครับเป็นแผลฉกรรจ์มากครับก็ถือว่าตัวโซโลเนี่ยอึดทนมือทนเท้าดีแท้ฮะอีกครั้งหนึ่งของโซโลที่แสดงถึงความทนมือทนเท้าครับในครั้งนั้นก็คือหลังจากจบศึกที่กลุ่มหมวกฟางนั้นชนะเก็กโคโมเรียไปเรียบร้อยแล้วครับแต่ละคนก็มีสภาพอ่อนล้าอ่อนแรงครับโดนเล่นงานกันมาสะบักสะบอมอยู่พอสมควรครับแล้วก็ต้องมาเผชิญหน้ากับคุมะนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยคุมะจะมาจับตัวลูฟี่ฮะแต่โซโลก็บอกว่าอย่าเอาตัวลูฟี่ไปเลยครับลูฟี่เนี่ยเป็นชายที่จะเป็นราชาแห่งโจรสลัดในอนาคตนะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนให้เอาหัวของโซโลไปแทนนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะยังไม่ใช่นักดาบที่โด่งดังแต่ฉันก็จะกลายเป็นนักดาบอันดับหนึ่งในอนาคตแน่นอนเอาหัวของฉันไปเถอะมันมีค่าอยู่แล้วเชื่อฉันได้เลยอะไรประมาณนี้นะฮะทางคูมาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะตายมากอยากจะไปนรกมากใช่ไหมก็เลยจัดการผลักความเจ็บปวดผลักความอ่อนล้าของลูฟี่ออกมาครับผมซึ่งมันก้อนใหญ่ก้อนเบลเลอร์มากๆครับแล้วก็ให้โซโลนั้นรับความเจ็บปวดอันนั้นไปแทนนะครับหลังจากที่โซโลรับความเจ็บปวดออกไปแล้วเนี่ยคือสภาพโซโลนี่แม่งแบบ เหมือนกับโดนรถไฟชนมาสิบรอบครับเลือดแม่งอาบตัวเลยฮะสภาพร่างกายของโซโลตอนนั้นนะก็เหมือนกับศพยืนได้ดีๆนี่เองนะครับเลือดอาบท่วมตัวเลยนะฮะก็ได้อันดับห้าไปนะครับสำหรับโซโลครับอันดับที่สี่ครับพลเรือโทสโมเกอร์ครับจริงๆแล้วเนี่ยระดับพลเรือโทนี่ไม่ใช่ว่าจะมีใครมาเล่นงานหรือว่ามาทำอะไรเขาได้ง่ายๆครับเพราะว่าอย่างระดับสโมเกอร์เนี่ยเป็นผู้มีความสามารถของสายโลเกียด้วยนะครับและตัวเขาเองเขาก็ใช้ฮาคิได้ด้วยนะ ใครที่จะมาเล่นงานสโมเกอร์หรือว่าจะมาซ้อนสโมเกอร์ได้เนี่ยไม่ต้องเก่งเว่อร์ๆมากๆครับและคนที่ทำอย่างนั้นได้คนหนึ่งก็คือโดฟามิงโกครับ เล่นงานสโมเกอร์ซะแบบอัดเล่นงานปางตายเลยครับคือจะโดนฆ่าอยู่แล้วเอาง่ายๆครับสโมเกอร์จะโดนฆ่าอยู่แล้วนะแต่โชคดีนะครับที่ อาโอคินั้นมาช่วยไว้ทันนะครับไม่งั้นนะสโมเกอร์ได้ตายไปทั้งอย่างนั้นแน่นอนครับก็ถือว่าเป็นคนที่ทนมือทนเท้าหรือว่าเป็นกระสอบทรายดีๆคนหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับตัวสโมเกอร์ครับอันดับที่สามครับซาคาซึกิหรือว่าอาคาอินุนะครับมันทนมือทนเท้าจริงๆครับเพราะว่ารับหมัดของหนวดขาวไปหลายดอกครับแต่ว่าตัวนี้ครับคือมันอึดมากครับแทบจะไม่ได้แสดงอาการเจ็บปวดอะไรออกมาให้เราได้เห็นเลยนะครับและสุดท้ายครับมันก็จัดการ ต่อยหน้าหนวดขาวด้วยหมัดแมกมาของมันนะครับเอาซะหน้าหายไปซีกหนึ่งเลยครับผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้ครับพลังของหนวดขาวเนี่ยสามารถจัดการคนยักษ์ได้ภายในครั้งเดียวนะครับแต่ตัวอาคาอินุเนี่ยโดนไปหลายดอกอ่ะยังไม่เป็นอะไรอ่ะคิดดูสิครับว่าความอึดมันขนาดไหนครับคนยักษ์นี่มันต้องอึดมากๆอยู่แล้วนะครับตัวก็ใหญ่นะครับพลังชีวิตก็สูงนะครับโดนทีเดียวยังจอดนะแต่ตัวอาคาอินุเนี่ย โดนไปตั้งหลายดอกไม่เห็นมันจะแสดงอาการเจ็บปวดอะไรออกมาเลยนะครับอึดจริงๆครับและอีกครั้งหนึ่งครับก็เช่นกันครับในตอนที่อาคาอินุนั้นต่อสู้กับ อาโอคิครับต่อสู้กันสิบวันเต็มๆนะครับในการต่อสู้กันสิบวันของระดับพลเรือเอกเนี่ยผมเชื่อว่าอาคาอินุเนี่ยไม่ได้ไปไล่อัดเขาฝ่ายเดียวแน่นอนครับมันก็ต้องโดน อาโอคิเนี่ยเล่นงานกลับมาด้วยหลายดอกด้วยเหมือนกันนะครับแต่ถึงกระนั้นก็ตามทีครับอาคาอินุก็เป็นฝ่ายอาโอคินะครับแสดงว่าพลังความอึดของมันนี่นะโหดจริงๆครับพลังโจมตีก็โหดความอึดนี่ก็ไม่เป็นรองใครนะครับสำหรับตัวอาคาอินุนะฮะก็เอาอันดับสามไปครอบครองทันทีครับอันดับที่สองครับเป็นของไคโดครับตัวนี้เนี่ยต้องขอบอกว่าน่าจะเป็นกระสอบทรายแบบรุ่น Limited Edition นะครับเพราะว่าน่าจะเป็นศิษย์จักรพรรดิเพียงคนเดียวนะที่โดนเขาเล่นงานโดนกระทืบถูกจับไปประหารมานับครั้งไม่ถ้วนนะฮะแถมความเก่งกาจระดับไคโดนี่คือตำแหน่งของมันคือสี่จักรพรรดินะครับมันไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับระดับสี่จักรพรรดินะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันคิดอะไรของมันอยู่นะครับจากข้อมูลที่ปรากฏมาแล้วนะครับสำหรับไคโดครับเป็นชายที่มีงานอดิเรกในการฆ่าตัวตายเล่นๆนะฮะเป็นโจรสลัดที่พ่ายแพ้ศัตรูมาแล้วเจ็ดครั้งครับแล้วก็ถูกกองทัพเรือหรือไม่ก็ศัตรูเนี่ยจับตัวไปร่วมสิบแปดครั้งครับเคยมีชีวิตอยู่ในฐานะนักโทษครับโดนทรมานแล้วโดนทรมานอีกมานับครั้งไม่ถ้วนครับและต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าตัวไคโดเนี่ยได้เข้าต่อสู้กับกองทัพเรือ แล้วก็ต่อสู้กับสี่จักรพรรดิเนี่ยแล้วก็โดนจับตัวไปร่วมทั้งสิ้น สิบแปด ครั้งครับแล้วก็โดนทรมานเนี่ยนับพันครั้งเลยนะถูกสั่งประหาร สี่สิบ ครั้งครับแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครหรืออะไรที่จะสามารถเอาชีวิตเขาไปได้นะครับสรุปเลยก็คือไม่มีใครที่จะฆ่าเขาได้นะครับแม้แต่ตัวเขาเองนะต้องบอกว่าตัวมันเองเนี่ยคือพยายามทำตัวเองให้เป็นกระสอบทรายนะครับไปให้คนอื่นเขาฆ่าฆ่าไม่ได้ครับก็พยายามที่จะหาที่ตายเองซะอย่างนั้นนะ ต้องเรียกว่าไคโดเนี่ยเป็นยังไงวะสี่จักรพรรดิ สี่จักรพรรดิรุ่นกระสอบทรายนะครับคือยี่ห้อเนี่ยมียี่ห้อบอกอยู่นะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นสี่จักรพรรดินะครับส่วนชื่อรุ่นเนี่ยคือรุ่นกระสอบทรายครับเป็นรุ่น Limited Edition จริงๆ <laughs> เป็นระดับสี่จักรพรรดินะครับแต่ชอบให้ชาวบ้านชาวช่องเขากระทืบเล่นซะอย่างนั้นนะเออเอากับมันสิฮะอันดับที่หนึ่งครับจะเป็นใครไม่ได้อยู่แล้วนะครับนอกจากเขาคนนี้ครับไอ้หนุ่มมัดเมาทุยไม่ใช่ ไอ้หนุ่มหมวกฟางนะครับผมเรื่องความทนมือทนตีนนี่ลูฟี่นี่ต้องบอกเลยครับว่าไม่เป็นรองใครครับคือแบบจะเรียกว่ายังไงคือทนมือทนตีนด้วยแบบเป็นกระสอบทรายด้วยฮะลนหาที่ให้เขาซ้อมลนหาที่เขาต่อยยังไงไอตัวลูฟี่ก็ไม่กลัวนะครับเผชิญหน้าเขาใส่คู่ต่อสู้อย่างเดียวฮะต้องบอกว่าตัวลูฟี่นี่คือเกือบตายมานับครั้งไม่ถ้วนนะครับในตอนแรกเลยที่ต่อสู้กับคล็อกโคไดครับซึ่งมีตำแหน่งเป็นถึงเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับลูฟี่เนี่ยถูกคล็อกโคไดครับเอาตะขอในกระซวกเข้าไปกลางอกเลยนะฮะ แพ้ราบคาบครับในครั้งนั้นครับแต่ลูฟี่ก็ยังไม่ตายนะครับรวมถึงการต่อสู้กับ อาโอคิยินะครับตอนต่อสู้กับ อาโอคิยิเนี่ยตัวลูฟี่ก็แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็ถูกตัว อาโอคิยิเนี่ยแช่แข็งลูฟี่ไปในที่สุดนะแต่ก็ยังดีนะครับที่ในครั้งนั้นเนี่ยยังไม่ถึงกับขั้นตายนะครับต่อมาลูฟี่ก็ได้ต่อสู้กับแม็กเจลแลนนะครับแล้วลูฟี่ก็โดนพิษของแม็กเจลแลนไปแบบหนักหนาสาหัสครับโดนพิษทับซ้อนกันหลายชนิดนะฮะ คือสภาพตอนนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องตายครับขนาดอีวันคอที่เป็นคนให้ความช่วยเหลือลูฟี่เนี่ยยังบอกว่าเปอร์เซ็นต์ในการรอดของลูฟี่เนี่ยมันมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์ครับรอดได้นี่คือมีอย่างเดียวเท่านั้นครับคือปาฏิหาริย์นะฮะแต่สุดท้ายลูฟี่เราก็ยังรอดมาได้ครับก็เรียกได้ว่าทนมือทนเท้าอีกแล้วนะฮะรวมถึงภาคสงครามมารินฟอร์ดครับตัวภาคสงครามมารินฟอร์ดในลูฟี่นี่ทำตัวเองเป็นกระสอบทรายชั้นดีเลยฮะไปให้พลเรือเอกอัดทั้งสามคนเลยครับโดนทั้งคิซารุเล่นงานครับโดน อาโอคิยิเล่นงานครับแล้วก็เกือบจะโดนอาคาอินุฆ่านะครับรวมถึงการที่ลูฟี่นั้นรับการโจมตีของเซนโงคุไปเต็มๆด้วยเหมือนกันครับคือโดนแทบจะทุกรูปแบบนะฮะในตอนนั้นนะในภาคสงครามมารินฟอร์ดครับลูฟี่ของเราก็ยังอุตส่าห์ทนมือทนเท้าแล้วก็รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้นะฮะก็ครบแล้วนะครับสำหรับ สิบ อันดับผู้ทนมือทนตีนในวันพีชครับก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับว่าจะเรียกว่ามันเป็นกระสอบทรายหรือว่าจะเรียกว่ามันเป็นผู้ทนมือทนตีนอะไรยังไงก็ได้นะก็แล้วแต่ที่จะเรียกกันนะครับคลิปนี้ครับก็เป็นการทำตามเสียงเรียกร้องนะครับก็มีคนมาคอมเมนต์นะครับบอกว่าพี่ครับช่วยทำสิบอันดับกระสอบทรายแห่งวันพีชให้หน่อยนะครับผมก็จัดให้ในคลิปนี้แล้วนะครับผมสำหรับคนที่คอมเมนต์แล้วก็เรียกร้องในการทำคลิปนี้มาครับก็ดูกันให้หนำใจไปเลยนะครับเอาละครับไปดูสติ๊กเกอร์ไลน์น้องแก้มป่องจอมป่วนกันต่อนะครับให้เวลาดูสามวินะครับหนึ่ง สอง สามวินะโอเคครบแล้วครับผม ต่อไปครับช่วงถามดีๆตอบกวนๆครับคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าพี่ครับถ้ามีผลปีศาจทีวีทีวีล่ะครับน้องผมชอบแย่งดูทีวีอ่ะ <laughs> ผลปีศาจทีวีเหรอครับถ้าเกิดว่ามันมีจริงเนี่ยพี่ว่าน้องของน้องเนี่ยคงจะกินไปเรียบร้อยแล้วครับน้องของน้องก็เลยมีความสามารถในการแย่งดูทีวีนะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคือเราเป็นพี่เนี่ยเราก็เสียสละให้น้องดูทีวีไปนะครับส่วนทางน้องเองเนี่ยก็มาดูช่อง KOMNA Channel YouTube นี่ก็ได้นะปล่อยให้น้องเขาดูทีวีอะไรของเขาไปนะครับเรามาดู YouTube ดีกว่านะฮะเออของดีๆอยู่ตรงนี้นะครับจะไปแย่งกันทำไมล่ะฮะจินเบครับสู้กับเลียวคุกเกียวนะครับอ่าก็มีการพูดถึงคลิปที่ผมเคยทำไปนะครับว่าถ้าเกิดว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยต้องมาสู้กับพลเรือเอกครับใครจะสู้กับใครนะครับส่วนน้องคนนี้เนี่ยเขาก็มีความคิดที่ต่างกันนิดนึงนะครับบอกว่าเอ๊ะคนที่สู้กับเลียวคุกเกียวเนี่ยคงจะเป็นจินเบใช่ไหมก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะเพราะว่าไอ้คลิปนั้นเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสก็ได้ครับคือผมทำขึ้นมาเล่นๆเดาขึ้นมาเล่นๆนะ มันเอาแน่เอานอนไม่ได้หรอกครับนะฮะสำหรับเรื่องที่ว่าเลียวคุเกียวจะเจอกับใครเนี่ยก็ต้องรอดูอีกทีนะครับคนที่บอกว่าเลียวคุเกียวจะสู้กับอุซบเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันเลยทีเดียวนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเลียวคุเกียวเนี่ยเขาจะได้สู้กับใครกันแน่นะครับรอให้อาจารย์โอดะเขาเฉลยนะครับอันนั้นจะถูกต้องที่สุดนะ <laughs> พี่คะวันพีชมันมีตอนพิเศษด้วยนะคะตอนพิเศษมันจะรวมสามเรื่องมีทั้งเรื่องวันพีชดราก้อนบอลโทริโกะอยู่ในตอนเดียวกัน อันนั้นก็เคยดูผ่านๆนะครับเออก็ใช่ครับผมพี่เคยดูแล้วยังไงต่อ <laughs> คือมาบอกกันแค่นี้ใช่ไหม <laughs> บอกกันแค่นี้แล้วก็จบกันห้วนๆเลยคือไม่รู้เลยว่าจะสื่ออะไรครับโอเคครับผมก็ก็มีนะครับเรื่องนั้นแล้วก็พี่ก็มีดูผ่านๆนะฮะเออโอเคครับผมคอมเมนต์ต่อไปฮะพี่คิลเลอร์ภายใต้หน้ากากของมันมันน่าจะเป็นใคร ใต้หน้ากากคิลเลอร์เป็นใครหรือพี่จะรู้ไหมล่ะมาจนป่านนี้ยังไม่เคยเห็นมันถอดหมวกสักครั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วมาถามผมนี่ทำอย่างกับเล่นรายการ The Masked Singer นะครับผมจะไปรู้ได้ไงครับว่าใครอยู่ใต้หน้ากากครับคงเป็นเป๊กผลิตโชคมั้งฮะทุยไม่ใช่ เป๊กผลิตโชคนั้นเขาหน้ากากจิงโจ้นะ <laughs> เออนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าหน้ากากคิลเลอร์เขาจะเป็นใครนะครับเราก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาเป็นใครกันแน่นะแต่คิดว่ามันมันคงเราคงไม่รู้หรอกนะครับว่าภายใต้หน้ากากคิลเลอร์เป็นใครอ่ะเพราะว่ามันเป็น character ของมันมาอย่างนั้นแหละมันแต่งตัวมาอย่างนั้นมันสวมหมวกมาอย่างนั้นมันก็คงจะสวมหมวกของมันตลอดไปจนจบเรื่องวันพีซนะฮะกระดอโอเคครับผมกระดอนะคอมเมนต์ต่อไปครับเมื่อไหร่ค่าหัวที่ยังไม่เปิดเผยจะออกนะครับอ่าอันนี้ก็มีการพูดถึงคะแนนโหวตนะที่ผมเคยเปิดโหวตไปว่าค่าหัวที่ยังไม่เปิดเผยนะครับก็รอสรุปเดือนเมษายนนะครับรออีกนิดนึงนะผมรู้สึกว่าเวลาผมรวบรวมคะแนนโหวตเนี่ยมันอาจจะนานไปนิดนึงนะเพราะว่ารวบรวมคะแนนโหวตกันหนึ่งเดือนเลยทีเดียวนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าครั้งหน้าเนี่ยมีการรวบรวมคะแนนโหวตเดี๋ยวผมจะย่อลงมาให้ระยะเวลามันสั้นลงนิดนึงก็แล้วกันนะครับเพราะว่า พอเพื่อนๆเนี่ยมาลงคะแนนกันแล้วเนี่ยหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าไอ้คะแนนที่ตัวเองลงไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างที่ตัวเองคิดหรือเปล่านะครับจะได้สรุปกันให้ไวขึ้นนิดนึงก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการโหวตในครั้งหน้าครับจะเปลี่ยนจากระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์แทนนะก็น่าจะกำลังดีนะครับเดี๋ยวขอบ่นตรงนี้นิดนึงคือไอ้เรื่องคะแนนโหวตอะคือก่อนหน้านี้ผมเคยทำนะแต่ว่าผมจะตั้งโพสต์โหวตไว้ใน Facebook ไงใน Facebook Fanpage KOMNA Channel นะแต่พอดีเนี่ยในเพจ KOMNA Channel เนี่ยคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่พอเวลาไปถามเกี่ยวกับเรื่องคะแนนโหวตเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าคนจะไม่ค่อยเข้าไปโหวตใน Facebook ครับซึ่งทำให้คะแนนเฉลี่ยเนี่ยมันจะไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ครับเพราะว่าพอมีคนไปลงโหวตแค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนเนี่ยคะแนนมันจะไม่ค่อยชัวร์ไงใช่ไหมเราต้องเข้าใจครับว่ายิ่งเฉลี่ยมากเท่าไหร่เนี่ยคะแนนมันยิ่งชัดเจนหรือว่าชัวร์มากเท่านั้นนะเป็นค่าเฉลี่ยนะครับผมผมก็เลยเอามาตั้งโพสต์พวกคะแนนโหวตเนี่ยใน YouTube นะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่สมควรนะเพราะว่ามันจะเป็นคลิปวิดีโอที่ลกช่อง YouTube นะเพราะว่าพอลงคะแนนเสร็จแล้วเนี่ยก็คงจะไม่มีใครย้อนไปดูไอ้คลิปที่มันเปิดให้โหวตกันแล้วล่ะครับแล้วมันก็จะลกช่อง YouTube ผมด้วยนะครับแต่สาเหตุที่ต้องลงก็เป็นเพราะว่าพอไปลงใน Facebook เนี่ยมันไม่ค่อยจะมีใครมาร่วมมือ <laughs> กลายเป็นอย่างนั้นไปนะก็ขอบ่นนิดนึงครับผมก็ก็เป็นว่าตามนั้นแล้วกันนะครับคือเดือนมีนาเนี่ยผมมีเปิดโหวตไปสามโหวตนะครับเดี๋ยวจะไปสรุปอีกทีในเดือนเมษาเลยนะครับเดือนเมษาก็จะมีการสรุปผลโหวตเนี่ยสามผลเลยนะฮะน่าจะเป็นเดือนที่คลิปของ KOMNA Channel เนี่ยมันมากๆเดือนหนึ่งเลยนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะฮะเดือนเมษาครับผมไม่รู้เรื่องเลยโว้ย <laughs> มีการบ่นเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับว่าฟังผมพูดไม่รู้เรื่องนะครับไม่เป็นไรครับผมถ้าเกิดว่าฟังครั้งแรกไม่รู้เรื่องนะก็แนะนำให้ฟังครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองไม่รู้เรื่องก็ฟังครั้งที่สามนะเอาง่ายๆก็คือฟังจนกว่าจะรู้เรื่องนะครับผมอนุญาตให้ฟังซ้ำได้นะครับผมฟังไปจนกว่าจะรู้เรื่องนะครับผมโอเคนะเข้าใจตรงกันนะครับผมทำอีกครับพี่โอ้ขอบคุณมากครับผมทำแน่นอนฮะคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าไม่นะใครด่าพี่โปรดของหนู โอ้โหน้องเป็นคนที่น่ารักมากครับมีการเป็นเดือดเป็นร้อนด้วยนะ มีคนมาด่าผมแล้วแบบมีคนเป็นเดือดเป็นร้อนแบบห้ามด่าโอ้ยลูกเอ้ยรู้ไหมมีคนด่าพี่มาเยอะแล้วลูก <laughs> ด่ากันประจำด่ากันทุกคลิปนะครับเพิ่งจะมีคอมเมนต์นี้นะครับที่บอกว่าอย่ามาด่าพี่โปรดของหนูเลยเขาเป็นคนดีอะไรประมาณนั้นนะเดี๋ยวขออ่านชื่อหน่อยนะครับชื่อกะกูลาซาก้าอสุนาน้องเป็นคนไทยหรือเปล่าครับเนี่ย ทำไมชื่อน้องพี่พี่สะกดยากเหลือเกินครับเหมือนไม่ใช่คนไทยนะเนี่ย เป็นคนอะไรครับเนี่ยออสเตรเลียสิงคโปร์หรือว่าอะไรครับ <laughs> ทำไมชื่ออ่านยากนะครับก็ไม่เป็นไรครับผมผมก็ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าเนี่ยนะครับกะกูลาซาก้าอสุนานะครับผมน้องคนนี้ครับต้องขอขอบคุณมากนะที่มีการเป็นเดือดเป็นร้อนนะครับหรือว่าออกมาปกป้องผมนะครับว่า ใครมาด่าพี่โปรดเนี่ยอย่าไปด่าเขาเลยนะอะไรประมาณนั้นนะขอบคุณมากนะครับแต่น้องแต่สิ่งที่น้องต้องรู้ไว้อย่างหนึ่งครับคือพี่นี่โดนด่าประจำครับแล้วก็โดนด่าทุกคลิปด้วยนะฮะสิ่งที่ผมโดนด่านะครับก็เช่นคอมเมนต์นี้ครับบอกว่าโยโฮพ่องนะครับไม่มีเหตุผลไม่มีที่มาที่ไปนะครับอยู่ดีก็ด่ากันนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับเด็กสมัยนี้ดีเหมือนกันนะครับคือไม่พอใจมันก็ด่ามัน <laughs> คือมันไม่พอใจมันก็ด่าเลยนะครับไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยกันเลยทีเดียวนะเออและคอมเมนต์ที่มาด่าอีกคอมเมนต์หนึ่งครับก็คือคอมเมนต์นี้ครับบอกว่าไม่รู้จริงเนี่ยมาทำคลิปให้คนอื่นเข้าใจผิดๆอยู่ได้ไอ้กากไอ้กระจอกไอ้สัตว์ไอ้โง่เลิกไปทำอย่างอื่นดีไหมหรือไม่ไปหาข้อมูลดีๆก่อนให้ทำก็ได้นะเฟ้ยโอ้ก็เป็นการด่าที่รุนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหด่ากันโหดมากนะฮะทำอย่างกับว่าผมไปข่มขืนแมวบ้านเขานะครับนี่ผมทำผิดร้ายแรงอะไรขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย พี่ครับในวันพีชเดอะมูฟวี่ฟิล์มโกไอเตโซโลมันไม่เปลืองทองเหรอครับไม่น่าจะเปลืองนะครับเพราะว่าไอตัวกิลเตโซโลคือมันรวยมากๆนะครับแล้วก็มันก็สามารถควบคุมทองได้นะฮะก็คงจะอย่างนั้นนะครับผมมันไม่เปลืองหรอกครับเพราะมันรวยนะฮะ ผมคิดว่าไคโดกินผลไซตามะห้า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 เพราะอึดดีพี่ เอ่อ ไคโดกินผลไซตามะเหรอมันเป็นยังไงวะผลไซตามะหน้าตาเป็นยังไงไม่มีมันไม่มีในวันพีชนะเอาการ์ตูนสองเรื่องมาฟิวชั่นกันซะแล้วนะครับผมก็แล้วแต่นะครับถ้าน้องสบายใจก็เอาที่น้องคิดนะคิดอะไรสบายใจก็เอาให้เต็มที่นะ แล้วไปคิดได้ยังไงว่าตัวไคโดมันกินผลปีศาจไซตามะนะครับมันคิดว่าเป็นแบบเป็นพวกแบบต่อยหมัดเดียวจอดหรือยังไงครับเนี่ย ทำไมผมดูคลิปพี่แบตชอบหมดนะครับอืมนั่นน่ะสิทำไมดูแล้วแบตหมดเหรอคลิปพี่มันยาวหรือเปล่าหรือยังไงหรือว่า ไปดูอย่างอื่นมาไปเล่นอย่างอื่นมาจนแบตอ่อนแล้วก็มาดูคลิปพี่ตอนแบตอ่อน <laughs> แบตโทรศัพท์นี่จริงๆแล้วมันอยู่ได้นานนะทุกวันนี้เนี่ยคือแบตมันค่อนข้างที่จะยังไงอะคุณภาพค่อนข้างดีนะครับกับเทคโนโลยีสมัยนี้นะใช้ติดติดกันเนี่ยคือ สี่ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมงเนี่ยผมว่าแบตอยู่ได้ทั้งวันอยู่แล้วนะแต่การที่น้องบอกว่าเวลาดูคลิปของพี่แล้วแบตหมดเนี่ย คิดว่าน้องคงจะไปเล่นเกมอย่างอื่นจนแบตใกล้หมดแล้วก็มาดูคลิปพี่นะครับแบตมันก็เลยใกล้หมดนะครับน้องครับเพราะฉะนั้นครับในการที่จะแก้ไขปัญหานี้ครับคือดูคลิปพี่ก่อนเลยนะครับแล้วค่อยไปเล่นเกมนะครับผมโอเคนะครับเข้าใจตรงกันนะครับแบตจะได้ไม่หมดเวลาดูคลิปของKOMNA Channel นะครับ มึงพูดได้น่าเบื่อมากว่าแบบพูดไปขำไปขำแบบแกล้งขำตลกสื่อไม่ได้มีความบันเทิงเลยกูนึกว่าฟังพระสวดนะโอ้โหนี่เจ็บปวดมากฮะบอกว่าการพากย์ของผมนี่เหมือนพระสวด <laughs> โอ้ไม่มีอะไรจะเจ็บปวดเท่านี้อีกแล้วครับผมผ่านคอมเมนต์นี้ไปเลยดีกว่าครับมันเจ็บปวดรวดร้าวจิตใจจริงๆฮะพี่ได้ปุ่มเงินแสน sub ยังครับยังไม่เห็นได้เลยครับผมแล้วผมก็ไม่ไม่แคร์ไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับว่าต้องต้องได้ปงได้ปุ่มอะไรอย่างนั้นนะเพราะว่าผม happy ที่จะทำแบบนี้นะทำเป็นงานอดิเรกนะผมปุ่มมาไม่มาก็ช่างหัวมัน <laughs> เอามาก็ไม่แคร์อะไรมันอยู่แล้วนะพี่ครับผมอยากรู้ว่าคนที่ดูวันพีชในอารมณ์ภาษาญี่ปุ่นเลยเนี่ยอารมณ์จะมันกว่าดูภาษาไทยไหมครับ ญี่ปุ่น ผมว่าก็คงจะไม่ต่างกันหรอกมั้งละมั้งนะเพราะว่าผมก็ฟังภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะครับแต่คิดว่าก็คงจะ feel ไม่ต่างกันหรอกเพราะผมมองว่าเรื่องความมันเรื่องความสนุกเนี่ยคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เป็นในเรื่องคอนเทนต์ของการ์ตูนอยู่แล้วเรื่องตอนของการ์ตูนอยู่แล้วเรื่องความสนุกสนานของการ์ตูนอยู่แล้วนะครับผมไอเรื่องเสียงนะครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าแค่เปลี่ยนภาษาเนี่ย <laughs> มันไม่ได้เพิ่มดีกรีความมันอะไรมากมายหรอกครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่ภาพรวมของการ์ตูนมากกว่านะครับผม โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับช่วงถามดีๆตอบกวนๆครับและในคลิปนี้ครับจะเห็นว่า background ของช่วงถามดีๆตอบกวนๆเนี่ยผมเอาคุณลูกพี่วูล์ฟเวอรินนะฮะมาขึ้นเป็น background เอาไว้นะฮะคือเพิ่งจะดูวูล์ฟเวอรินไปนะครับโลแกนนะครับก็เป็นภาคสุดท้ายแล้วนะครับของคุณวูล์ฟเวอรินนะของเฮียวูล์ฟเวอรินแกนะก็ ก็เป็นภาคสุดท้ายแล้วนะครับเราจะไม่มีวูล์ฟเวอรินให้ดูอีกแล้วละมั้ง ก็ถือว่าสะเทือนใจนิดนึงนะเพราะว่าผมเองเนี่ยผมก็ติดตามผลงาน X-Men นะครับแล้วก็ดูวูล์ฟเวอรีนมาทุกภาคด้วยเหมือนกันครับและนี่ก็เหมือนจะเป็นภาคสุดท้ายแล้วนะครับผมก็สะเทือนใจแล้วก็เศร้าใจด้วยเหมือนกันนะฮะแต่ช่างมันเถอะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยงานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลานะครับผมโอเคครับผมก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมกดติดตามนะครับและคนที่กดติดตามเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมกดสั่นระฆังด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับกับKOMNA Channel ครับสวัสดีครับ